<laughs> Var det nok? Hej Per!
Hei du!
Hej! หนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ จะไปเอายาในเมืองแล้วยาไม่มีก็เลยจะออกนอกเมือง เดินไปค่ะ ไม่ขับรถไป เป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะ คนอื่นก็ไม่หนาวแต่ว่าไม่เป็นหนาวค่ะ คลุมหู <laughs> อย่างน้อยก็ไม่ปวดหู ใบไม้ร่วงเหลืองหมดแล้ว อีกไม่นานก็คงจะมีหิมะมาแล้วค่ะ <laughs> ไปเดินด้วยกันค่ะ แล้วเดินนี่แล้วก็กะว่าจะ ไปต่อที่ไหนยังไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยวคอยดู ดูสีเหลืองสิคะเพื่อนๆนี่ อยู่ข้างทางนะคะนี่สวยมากเลย อาจจะมาสายสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าบางต้นมันก็โล้นหมดเลยค่ะ <laughs> บางต้นโล้นแล้ว <laughs> แต่ถ่ายไม่ชมค่ะ เพราะมันสวย คุณลุงก็ไปแล้วค่ะ เดินไปนู่นแล้วไปค่ะ ตามคุณลุงไปด้วยกัน เดินมาที่นี่ถึงที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีค่ะ เป็นร้านขายยา คุณลุงจะเอายา เพราะว่าร้านขายยาในเมืองมันไม่มีขายค่ะหมดค่ะ ยาหมดค่ะ ที่นี่ไม่มียาแกก็จะต้องสั่ง <laughs> แกบอกแกต้องสั่ง ถ้าไม่มีที่นี่ก็ต้องนั่งรถไปที่ตำบลอื่นไปซื้อยาของแก แกบอกว่าแกจะสั่ง เราก็เลยจะเดินต่อค่ะ ไปร้านขายยาเสร็จแล้วเราก็ เดินเข้าป่าค่ะ หนักมากเลย เพราะว่า แกก็เหนื่อยแม่เพ็ญก็เหนื่อย ต่างคนก็ต่างน้ำหนัก เยอะ <laughs> ทั้งน้ำหนักทั้งอายุ <laughs> เพิ่มขึ้น น้ำหนักของแม่เพ็ญเพิ่ม แต่ว่าของแกเหมือนเดิม แต่อายุนั้นเพิ่มทุกคน ทั้งแกทั้งแม่เพ็ญค่ะ เราก็มาเดินขึ้นเขา ขึ้นป่าค่ะ เป็นภูเขาหลังบ้านที่ เรามาเดินเป็นบางครั้ง เมื่อก่อนเราก็มาเดินแล้ว แต่ทีนี้เราไม่ได้มานานแล้วค่ะ ก็เลยมาเดิน เป็นการออกกำลังกายค่ะ มาดูแลสุขภาพเอาไว้ จะได้แข็งแรงจนแก่เฒ่า <laughs> เดินไปเดินมาก็มาเจอต้นแอปเปิลนี่ค่ะ ยังเต็มอยู่เลย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาสักลูกสองลูก ไปกัดแก้คอแห้งเวลาเดินค่ะ อันนี้เป็นแอปเปิลหน้า เป็นมันจะอยู่ได้นานค่ะ ได้ลูกนึงนะ แต่นี้มันสูงแม่เพ็ญก็เลย เอาไม่ถึง เนี่ย อันนี้ก็ เนี่ย อันนี้ก็สูงอยู่นะคะเนี่ย สูงอยู่อุ้ย นั่นเออ สองลูกพอแล้วค่ะ แอปเปิลป่า ยังเต็มอยู่เลย ไม่มีใครมาเก็บ เนี่ย เต็มอยู่เลย ดกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ดกเต็มต้นเลย ใบก็เริ่มร่วง เริ่มเหลืองแล้วโอ้โหนู่นดกเต็มเลยอ่ะ นู่นเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ค่ะแอปเปิลป่า <laughs> นี่ เต็มเลยคุณลุงก็ไปแล้วค่ะหายต่ำเลย แม่เพ็ญมัวมาเก็บแอปเปิล หายต่ำเลยค่ะแม่เพ็ญก็ตามแกขึ้นไปเรื่อยๆแกเดินช้าไม่เป็นไรแม่เพ็ญเดินไปกับแกเดี๋ยวก็เจอแล้วค่ะ ได้3 ลูกค่ะ กัดกิน แก้คอแห้ง <laughs> ทันแล้วค่ะนู่น เดินอยู่นู่น มาถึงตัวนี้ก็ไม่ใช่ป่าไม้ทึบ มันจะเป็น ภูเขาเป็นหน้าผาค่ะ เราก็เดินอยู่ข้างล่างหน้าผา เราจะขึ้นข้างบนค่ะ เดินจงกรม เราก็มาถึงจุดนี้แล้วค่ะ กำลังจะขึ้นไปบนหน้าผาข้างบนนู้นก็จะมีคนเดินอยู่ค่ะ บนนู้นค่ะนู่นค่ะเดิน <laughs> นี่ก็เป็นหน้าผา เป็นหินที่มันร่วงลงมาจากภูเขาค่ะ เราก็จะเดิน ไปที่หน้าผาตอนนี้เราอยู่ ข้างล่างหน้าผาแต่ว่าเราก็ได้เดินขึ้นมาสูงมากแล้วค่ะ นี่ค่ะทางที่เราเดินมา เหนื่อยค่ะภูเขาชันเกินไป ปีนแทบไม่ไหวแกขอพักสักนิดหนึ่งก่อนที่จะต่อ หายใจลำบากหน่อย เพราะว่านานๆเดินทีค่ะ เอา ต่อค่ะเดินต่อเดินต่อ ตามแกไป เดินยากหน่อยแกพามาเดินตรงที่เดินยากๆเอ้ย แกก็คงไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเดินยาก หาที่นั่งพัก ไม่ไหว <laughs> นี่ค่ะเราก็จะไต่เต้าไปค่ะ เราก็จะเดินตามถนนนี้ไป เป็นหน้าผาที่เราเดินขึ้นมา ก็จะไปสุดเลยค่ะสุดสายตา ก็เป็นอย่างนี้ระยะยาวเลยค่ะ ทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ ถึงไม่มีแสงแดดแต่ก็สวยงามค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆทุกคนทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็เส้นทางข้างล่างนั้นที่เราเดินขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าผาแล้ว สวยงามแม้นไม่มีแสงตะวัน แต่ก็ยังสวยค่ะ ธรรมชาติสวยมากเลย ไปค่ะ เดินต่อไปอีกค่ะ <laughs> วาเดนอก <laughs> นี่ก็ถ่ายมาจากข้างล่างค่ะ เมืองในหมอก ช่วงนี้เป็นหมอก เต็มเลยค่ะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะ ไปแล้วคุณลุงไปแล้ว เมื่อกี้เราได้นั่งพักค่ะ นั่งพักข้างบนเป็นบ้านบนภูเขา แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินต่อค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ สวยไหมครับทุกคน สวยมากเลยค่ะ โอ้โห สีแบบ อย่างเงี้ย หาชมได้แค่ปีละครั้งค่ะ แม่เพ็ญก็วิ่งตามคุณลุงค่ะ ถ่ายตรงนั้นตรงนี้ทีแกก็เดินหนี ไม่รอเลย ไปแล้วค่ะแม่เพ็ญต้องวิ่งตาม สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห เนี่ยธรรมชาติสวย สวยไหมคะ ชอบมากเลยค่ะ ตอนนี้ขาลงค่ะ เดินขึ้นเขาไปถึงจุดสูงสุด ทีนี้ก็เดินลงเขาเลยค่ะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆมาได้ชม ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมเพื่อเป็นการแบ่งปันค่ะ